ปกติแล้วเนี่ยผมก็จะแนะนำซอฟต์แวร์หรือฮาร์ดแวร์ที่ใช้ในการ mix เสียงหรือทำเพลงนะฮะ แล้วก็บางทีก็ลุกลามไปแนะนำแบบลำโพงหรือหูฟังที่ใช้ในการฟังเพลงด้วย ทีนี้วันนี้ผมจะมาแนะนำลำโพงยี่ห้อที่ผมชอบที่สุดยี่ห้อหนึ่งอย่างยาวนานเลย ในจุดที่เรียกว่าโต๊ะทำงานที่สองผมไปไปดูกันครับว่าที่ไหน วาร์ปเข้ามาแล้วครับ คราวนี้นั่งอยู่ในรถ งงใช่ไหมฮะ มันเกี่ยวอะไรกับการที่เป็นมุมทำงานของผม ตอนนี้ผมนั่งอยู่ในรถ NewNISSANTERRASPORT และลำโพงยี่ห้อโปรดที่ผมว่าผมจะมาแนะนำก็คือลำโพง Bose นั่นเองอะแต่ว่ามาเล่ากันก่อนว่าทำไมการฟังเพลงในรถจึงเป็นอีกที่ทำงานหนึ่งของผม อย่างที่หนึ่งเลยเนี่ย ทุกวันศุกร์ผมจะต้องเข้าไป Spotify เพื่อไปฟังอะไรฮะ New Music Friday ทุกๆวันศุกร์เนี่ยศิลปินต่างประเทศหรือศิลปินในเมืองไทยเนี่ยเขาจะออกเพลงใหม่ ผมจะมอบหมายให้ตัวเองต้องฟังเพลงใน list เนี่ยให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ เราจะได้อัปเดตเทรนด์ในมุมของคนทำเพลงฮิปฮอปณปัจจุบันนี้ใช้กลองแบบไหน เพลงร็อกสมัยนี้ mix เสียงร้องแบบไหน เสียงกีตาร์แบบไหน ใน playlist เหล่านี้เนี่ยสตรีมมิ่งเนี่ยเขาเรียงยังไงวะถึงเอาเพลงนี้ขึ้นก่อนเพลงนี้เขากำลังมองว่าคนฟังสมัยนี้ชอบฟังเพลงแบบไหน จริงๆว่าไม่เคยครบนะเพราะมันยาวมันเยอะมาก แล้วเดี๋ยวพอศุกร์ใหม่มาปุ๊บเพลงมาอีกแล้ว แล้วการฟัง playlist เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ผมใช้การฟังในรถเลยเพราะอะไรอยู่บ้านเราทำงานไงอาจจะมีสัก สี่ห้า เพลงที่ผมชื่นชอบพิเศษ ก็ค่อยเอาไปนั่งฟังแบบละเอียดด้วยหูฟังหรือลำโพงที่เราใช้ mix งานอีกที และงาน part ที่ สอง ที่ผมจะต้องทำในรถ ก็คือการที่เอาเพลงที่ผม mix แล้วมาทดลองฟังใน environment ที่คนฟังจะฟังจริง ทุกวันนี้คนฟังจากอะไรครับ โทรศัพท์หูฟังและรถยนต์นั่นเอง ทุกอย่างที่คุณทำดีที่สุดในห้องอัดเนี่ยพอมาเจอโลกความจริงเป็นไง คุณอาจจะค้นพบก็ได้ว่าเฮ้ยมันบวมไปวะเฮ้ยมันไม่กระชับนี่หว่าหรือเสียงร้องที่อาจจะถูกบังด้วยเบสหรือกีตาร์หรือด้วยเอฟเฟกต์รุ่นใหม่เพิ่ง mix มาก็ได้ ซึ่งการฟังในรถ New Nissan Terra Sport คันนี้เนี่ยสะดวกสบายตรงไหนฮะ คุณก็สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ผ่านระบบ Android Auto หรือ Apple CarPlay ก็ได้ หน้าจอของทั้ง Spotify Apple Music เนี่ยจะมาโผล่ขึ้น อ่ะนะครับแล้วก็ตรงนี้คือจอที่อยู่กลางรถ ซึ่งผมจะเห็นว่ามันมีปุ่มอะไรบ้างฮะ Apple Music โทรศัพท์กดฟัง Spotify แล้วก็แผนที่ ตอนนี้เป็นเอ่อ Spotify อยู่ซึ่ง playlist นี้ไงที่ผมบอกว่าผมต้องฟังทุกวันศุกร์เห็นไหมแทนที่ผมจะไปกดวุ่นวายโทรศัพท์อ่าขึ้นมาเลย ไม่ได้อาทิตย์นี้จะได้ฟังได้กี่เพลงอย่างพูดอย่างอาทิตย์นี้เป็นลิปตาเป็นชาลีพุทธไงเห็นไหมตลาดตรงนี้อะไรคือ trendy นะครับผมหรือจะฟัง Apple Music ก็ได้นี่แมปโผล่ปุ๊บ Bruno Mars อัลบั้มนี้ไม่ต้องพูดถึงเป็นอัลบั้มที่คนทำงานทั่วโลกทุกคนก็บอกว่าเป็นอัลบั้มที่เสียงดีที่สุดอัลบั้มหนึ่งในยุคนี้ที่ผมได้ลำโพงใหม่หูฟังใหม่ผมต้องเช็คด้วยตัวนี้อัลบั้มนี้ก็เป็นอีกอัลบั้มหนึ่งที่ผมฟังประจำคือ David Guetta นั่นเองจอใหญ่บึ้มเลย แล้วก็ที่บอกไปตอนต้นแล้วว่าจะพูดถึงลำโพงยี่ห้อโปรดของผมลำโพง Bose ครับตั้งแต่เด็กเลยคุณพ่อก็ติดลำโพง Bose ในรถยนต์จนกระทั่งคุณพ่อให้รถเป็นมรดกมาใช้ต่อเนี่ยผมก็ไม่คิดจะไปเปลี่ยนเลยเขาเป็นลำโพงที่ให้ย่านทุกย่านอย่างสม่ำเสมอกันแบบที่ฟังเพราะแต่ก็สนุกด้วยเสียงแหลมก็ฟังเคลียร์เสียงกลางฟังใสเสียงร้องพุ่งชัดเจน พอเป็นลำโพง Bose ในรถ New Nissan Terra Sport คันนี้ปุ๊บปลื้มเลยดิ มี Bose มาถึง แปด จุด เสียงมันจะโอบล้อมฟังเพราะแน่นอน คุณไม่ต้องห่วงความดังนะฮะ คือผมเปิดไม่ถึงครึ่งอะแค่เบอร์ สิบแปด ก็ดังกระหึ่มแล้วครับ และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือฮะฮะจอ สิบเอ็ด นิ้ว ผมมักจะมีแขกรับเชิญนั่งข้างหลังเสมอคือฮะคุณหลานๆของผมนั่นเอง ซึ่งพอคุณหลานๆขึ้นรถปุ๊บไอ้ที่จะทำงาน สอง อย่างพับไว้ก่อนเพราะว่าเวลาคุณหลานขึ้นมาปุ๊บ เขาจะต้องดู Netflix หรือเพลงใน YouTube ที่โปรดปรานของเขาแหละ แล้วก็ร้องตามไปด้วย ซึ่งบ่อยครั้งก็คือชวนลุงอย่างผมนี่แหละร้องตามไปด้วย เรียกว่าเป็นเวลา entertain แล้วกันทำให้ New Nissan Terra Sport ตอบสนองไลฟ์สไตล์ของผมทั้งในแง่คนทำงาน คนเสพงาน และเวลาที่อยู่กับครอบครัวหรือเพื่อนฝูงด้วยได้อย่างครบถ้วนเลย